ไม่อยากทำไม่ได้
ไม่กล้ากินว่ะ
ลองดู ขู่ปะล่ะ อย่าอาการออกหน้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาได้ดี
ฟิวชั่นเหรอ พี่ลองคิดว่าพี่พี่ไม่ได้เป็นคนเล่นแล้วพี่เห็นอย่างเงี้ยพี่จะบอกมันว่าอะไร
ทำไมมึงไม่มอง
อ่ะเห็นไหม
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็เหมือนยัง
ดีขึ้นไหม
ทางขวา
โอเคครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้าของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนครับสำหรับการอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้เรามีคิวมาส่งเจ้าชิวหรือว่า Leon คิวกลับสู่ประเทศไทยก่อนกำหนดนะครับเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพในระบบทางเดินอาหารของเจ้าคิวนะครับนะคิว กลับไทยก่อนเพื่อนเจอกันที่โน่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรียกแท็กซี่ไปกับทางพี่ของปีเตอร์นะครับนั่งเรียกแท็กซี่ไปที่สนามบินฮานิดะเลยครับซึ่งบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนครับแล้วคนที่ลงแทนยอนคิวเนี่ยอ่า เป็นพี่ต่ำนะครับเกมเอ็มแซดไม่นอนเลยเริ่มดีขึ้นแล้วเมื่อวาน ช้าปีหน้าใหม่ โอเคครับเพื่อนๆครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆลงไปดูพิธีเปิดนะครับของการแข่งขัน Asia Pacific Predator League สองพันยี่สิบสอง นะครับที่มีทั้ง Dota ทู แล้วก็ พับจี นะครับซึ่งบอกว่าวันนี้เป็นการแข่งขันวันแรกนะครับและหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแยกย้ายกันขึ้นมาพักผ่อนและตอนนี้ได้เวลาเรียกรวมตัวข้างล่างแล้วนะครับประมาณตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบสี่ หรือว่าประมาณ สิบเอ็ดโมงไปข้างล่างเดี๋ยวเพื่อน let's go ตื่นเต้นไหมพี่จ๋ำได้เวลาแล้ว
งานเขตยังสะดุ้งอยู่เลย
พี่เฉยแล้วเหรอ
ตกใจตกใจเลยมีงานเขตอะไรขึ้นข้างล่างว่าอ๋อพี่ต่ำสะดุ้งนี่อ่ะ
ได้เวลาแล้วล่ะนี่อาจจะเป็นแบบพี่อาจจะได้กลับขึ้นคืนสู่สนามอีกครั้งตื่นเช้ากินปะ โคตรดีนะโคตรต่อแล้วโคตรต่อแล้ว อะไร
เออ
อะไรนะ
เออ
เป็นไร
เป็นแพ้
แพ้
มาตอนนี้ได้มาแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่าครับเพื่อน อะไรบ้างครับจะแข่งเราแรกแล้ว ตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นเหรอพี่ชิวเหรอ ไหวชิว
ไหวชิว
แข่งครั้งแรกในรอบสองปี
ไม่ไม่มีใครพิมพ์อะไรในกลุ่ม
ในรอบกี่ปี
ไม่รู้เลย นานมาก
ในรอบห้าปีแล้วเป็นงานใหญ่ด้วยไปอีกว่าผมว่าพี่ตับกี่คิวสิบห้าเกมสามวัน
สามสิบ
ไอ้เพชรว่ากี่คิว
ใช่
พี่ต่ำอ่ะ
เอาแบบจริงๆเลย
จริงๆเลยจากใจจากใจเลย
จากการคำนวณนะ
จากการคำนวณและจาก
การดูจากการสะดุ้งตอนยิงอาเขตแล้วแล้วก็อะไรนี้แล้วน่าจะหกคิว
เออให้ให้นักกว่านี้นะ
ประมาณยิงน็อกประมาณสิบสองแต่มีห้าคิว
ห้าคิวสิบห้าเกมนะประมาณนี้เหรอ
สามคิวก็พอ
ก็
ไม่ได้ไปอยู่นู่นหรอ
เป็นเดช ดำเพชรซับแล้วก็นิวเลอี มา warm ก่อนมายิง arcade ก่อนเพื่อเตรียมตัวแล้วพอ warm เสร็จน่าน่าจะซ้อมพิธีเปิดรอบนึงถ้าเก็บภาพมาฝากได้ก็จะเก็บมาให้ฝากให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบโคตรจุใจ โอเคครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้หลังจากที่เป็นพิธีเปิดให้น้องพักลงมาทานข้าวกันก่อนนะครับ ไงรสชาติที่อยากกินหลายรอบแล้วอันเนี้ยเอาดีเอาดี
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยปะ
กินได้
พอกินได้แต่ไม่ใช่แนว นี่จาจังเหมียงวะเนี่ยจาจังเหมียง
ไม่ใช่สปาเกตตี้
เหรอเดี๋ยวอยู่ชั้นสี่ก่อนเจอกันที่ชั้นสี่ไงบ้างตอนนี้ความรู้สึกจะแข่งแล้วอีกไม่กี่นาทีตื่นเต้นปะ กลัวปะ
ไม่ตื่นเต้น
กลัวปะ
ไม่กลัว
กลัวกลัวพี่จับไปยิงไม่ได้ปะ เป็นไงครับได้สุดแล้ว
ผมนิ่งอ่ะ
นิ่งเหรอ
นิ่งมาก
มันขายของปะเนี่ย
Magic Esport ครับอีกหนึ่งทีมจากประเทศไทยแน่นำทีมมาโดย เค เอส เอ็ม เลยนะตรงนี้เดินนำหน้ามาเลยฮะ โคต่ำนะตรงนี้เรดเดดครับเออร์ซ่าพาลุยแล้วก็เลยอีกนะฮะ
เนี่ย Magic Esport ครับ
ผมเชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็เต็มที่แหละสำหรับ Magic Esport เนี่ยนี่ฮะนั่นแน่ แล้วคือไม่มีรถแล้วด้วยเออร์ซ่าพาลุยยิงกดคอเน้นๆไปแล้วเรียบร้อยไปทางด้าน เค เอส เอ็ม ครับไปทางด้านบาวกินได้เก็บเก็บเก็บย้ำย้ายไปเรียบร้อยนะฮะ
มุมนี้ค่อนข้างได้เปรียบแล้วนะครับเพชรเดชมาอยู่ใกล้ เค เอส เอ็ม ยังไงตรงนี้เพชรเดชเปิดน้องทางด้านหมิงชื่อไปได้ครับเหลือเป็นคนเดียวด้านหน้าฮะตรงนี้
เค เอส เอ็ม ยิงกดไปเคาะย้ำๆเน้นๆไปหลุดไปได้โอ้โหแล้ว
ใช่ครับมีโอกาสขึ้นบน
โอ้ย
เรียบร้อย เค เอส เอ็ม ครับตรงนี้
ให้ไปสองคิวเลยเหรอ
เนี่ยแหละทัวร์นาเมนต์
ช่วยช่วยช่วยเพชรได้ได้ด้วยนะเมื่อกี้
เออ
ของจริงว่ะเขาให้เข้าข้างหลังนะ
ใช่แล้วฮะเหลือสี่ทีมสุดท้ายครับผมเป็นด้านฮอค Magic Esport ซึ่งเหลืออยู่ครบสี่คนด้วยคุณผู้ชมเอ้ยได้ลุ้นเกมนี้เจอกับดาวอนเกียร์หนึ่งคนแล้วก็ วี อาร์ Universal อีกหนึ่งคนแล้วเรียบร้อยผมเป็นเออร์ซ่าพาลุยครับไก่ครับแล้วเพชรเดชเหมือนจะคิดอย่างนั้นแต่ว่าโดนแรกมาแล้วเรียบร้อยเพชรเดชเป็นน็อกที่ด้านเวทได้ headshot อุ้ยแล้วฉีกซ้ายมาเพชรเดชต้องยิงสู้ต้องฝืนสู้หน่อยคีรัวคีรัวเจ็บจัดแล้วจะได้ปาระเบิดไหมอูปาไม่ออกครับตรงนี้ด้านเวอีเวอีกดไปคีรัวเจ็บจัดยิงลอดใต้ขามาขอเม็ดเดียวแล้วเรียบร้อยน็อกได้ด้วยอุ้ยแล้วเห็นนะเลอีเห็นแล้วตำแหน่งของด้านฮะเดชมาแล้วติดหัวไปเม็ดเดียวนี่เองอะฮาเดชน็อกไปแล้วขาคนสุดท้ายคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยผมแชมป์ในเกมที่สามผม Magic Esport แปด เค
ขอใจได้หน่อยเว้ย มาเลย
กดชี
ยังไม่คิดว่าจะจบที่สองเกินคาดนะ
กล่าวที่หนึ่ง ไอสัตว์ไม่ได้ทำเฮียอะไรเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่ต่ำกูฉาย
ใช่เหรอเป็นไงวันนี้จบที่สองคิดว่าเกินเกินแบบที่เราคาดหวังไว้ไหม
ก็ประมาณนี้แหละ
เพราะว่า
มันรู้มือกันอยู่แล้ว
ฝากถึงเรื่องทิวหน่อยดิ
เป็นห่วงน้อง คิดถึงน้อง
หน้าไม่เหมือนคิดถึง
งงไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้
ต่ำสมองช้าไปหมดเลยอ่ะ
สั่งแผนไหวไหมยังสั่งแผนไหวอยู่วะ
ต่ำ ช้า
ช้าแล้วเหรอ
งงเลยอ่ะ
วันนี้นะครับจบการแข่งขันห้ารอบโดดครับสำหรับการแข่งขัน Magic Esport ของพวกเราครับจบอันดับที่สองของการแข่งขันครับคว้าได้หนึ่ง chicken winner กับอีกสี่สิบสองแต้มครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจมส์ซ่าพาตะลุยสำหรับวันที่สองของการแข่งขันเอเชียแปซิฟิกพรีเมียร์ลีกสองพันยี่สิบสองครับซึ่งบอกวันนี้เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับวันนี้นะครับจะมีการโดดไวนิดนึงนะในช่วงบ่ายสองก็จะเป็นการ rematch หลังจากที่เมื่อวานนะครับมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยในการสร้างห้องนะครับเราลงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวดูว่าข้างล่างมีใครอยู่หรือเปล่านะครับนี่อันนี้คือผู้ทดลองอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดครับอันนี้ราคาประมาณเดี๋ยวผมให้ดูข้าวกล่องเซเว่นนะข้าวกล่องเซเว่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเยนก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทไทยปะประมาณร้อยหนึ่งแต่มันก็แลกมาด้วยความอิ่มแบบนี้อ่ะที่ไทยคุณหาจากไหนได้อะขนาดนี้ที่อิ่มขนาดนี้
ร้อยกว่าบาท
หายากใช่ปะหลังจากกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวเข้าสู่ stadium กันครับ เจอกันกับ stadium ครับกำลังเซตกันอยู่ซัดอะไรแบบเมื่อเช้า
ไก่
ไก่เหมือนเดิมเราไม่กินไก่ทั้งแก๊งเลย
ตื่นมาแต่เขี้ยลงไปข้างล่าง
ข้าวเหมือนเดิมมาดิ มีแต่ไข่ข้นกับแฮม วันนี้เรามาใช้ทำงานกับเจ้าตัว Predator Gaming นะครับ Helios สามร้อยนะครับที่เราใช้ทำงานกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเขามาพร้อมกับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด Gen สิบสอง นะครับก็คือ Gen ใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ จี พี ยู ก็เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับก็คือเรียกว่าตัวใหม่ ตัวใหม่ของใหม่ที่สุดณเวลานี้ของการ์ดจอนะครับที่มันไวมันแรงแล้วก็มันเร็วเพราะว่าเขามาพร้อมกับแรมอีกสามสิบสองจิกนะครับกับ อ่า เอส เอส ดี สอง เทราไบต์ เอ็ม ทู นะครับเอ้ยเราใช้ตัดคลิปนะตัดคลิปแต่งรูปโพสต์งานทุกอย่างผ่านเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับเราเอามาแค่เครื่องเดียวโอเคครับเพื่อนหลังจากที่ scrim กันเสร็จแล้วก็มาหาอะไรกินก่อนก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเกมแรกในช่วงบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีครับวันนี้มากินอะไร
ไม่รู้ครับ
แบบนี้กินอะไร
ไม่ร้านไทยอยู่ที่ร้าน
เฮ้ยมีอาหารไทยด้วยเหรอมาญี่ปุ่นใครกินอาหารไทย เดี๋ยวดูโค้ดโค้ดเดี๋ยวดูพี่เต่าคุยเขาไง หน้าเหมือนแม่อะไรอ่ะ เหรอ โอเคครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้น่าเป็นการโดด rematch เกมแรกเลยครับ ผมกำลังจะพาเพื่อนไปที่หน้า stadium การแข่งขันนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะดูข้างนอกเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแต่ละเกมนะครับถ้าจบจบแต่ละเกมเนี่ยเราเราพูดคุยกับนักกีฬาได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาฝากกันก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเชียร์ของทีมไทยทั้งสองทีมเลยครับ
ตรงนี้มีการชนเข้าใส่ Magic Esport จาก เอส จี ดี วี ทู นะครับแล้วเรียบร้อยทิมเข้าบ้านไปแล้วนะครับ เค เอฟ วัน
อย่างไงต่อ เอส ซี ดี วี ทู ครับที่เข้ามาแล้วเรอีเปิดให้ก่อน ไอ เอ็ม พี น็อกไปก่อนหนึ่งแล้วเรอีเก็บงานทันที
เอาครับตรงนี้ไหลเข้ามาไม่ง่ายเหมือนกันแล้วเรียบร้อยเพชรเดชเป็นน็อกเอลกีไปแล้วเปิดสเปรย์มาแต่ว่าต้องสูงมากแต่มิสเตอร์แฟงเหมือนกันเอายังไงกันดีตรงนี้
เอ้ย เอ้ย
เค เอฟ วัน ยังไม่ได้ไหลเข้ามาแล้วเรอีได้มิสเตอร์แฟงคืนมา
อุ้ยแล้วมูสโมกมาแล้วมูสโมกมาสวยแล้วหน้าจอกันโอ้โหแต่ไม่เคไม่ฟันครับเห็นก่อนแล้วน็อกเลอีไป
อุ้ย ตรงนี้มาห้าสิบสามเมตรเปิดจุดไปแล้วด้วยฮะ
จะขึ้นมาได้ไหมด้านนี้มาแล้วยิงสวนมาแล้วเรียบร้อยเลยเอาละครับขับรถมาก่อนแล้ว เค เอส เอ็ม รอเป้ามาเอาตัวรอดกันไปก่อนแล้วนี่ไปโอ้เป็นทางด้านไซมอนทีมน็อกเพชรเด็ดก่อนปาระเบิดไปจากที่ด้านยูตาแล้วเซฟเก็บทางด้านบุรีรัมย์จากเกมไปพีเตอร์สุทิลองได้อันดับที่สามไปจบไปเป็นอันดับที่สามนะ
ใช่ฮะด้านในบ้านคือเออร์ซ่าพาลุยเดินไหลมาเปิดน็อกได้ไหมเรียบร้อยโดนเก็บงาน
โอ้โห
headshot นะตรงนี้
โหแต่ทำเต็มที่แล้วนะสำหรับด้าน Magic Esport นะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยคือต้องวิ่งออกมาหาด้านนอกนี่แหละ
เนี่ยกูมองเว้ยแล้วกูก็วิ่งไปไล่ของวงเว้ย
มองแค่เนี้ย
คือคือคือถ้าพี่เต๋าลงก็จบแล้วนะ
ไม่คือ อันที่ลองคิดว่าพี่พี่ไม่ได้เป็นคนเล่นแล้วพี่เห็นอย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยเป็นเป็นไอ้นิวอะ พี่จะบอกมันว่าอะไร
ใช่ไหม ทำไมมึงไม่มอง
อ่ะอ่ะเห็นไหม เนี่ย ผมถึงบอกไงว่าบางทีอ่ะพี่ต้องเข้าใจมองคนเล่นไว้แล้วพี่ก็ดูเว้ย
มองไม่ใช่มอง
มันมองที่ไหนมองว่าพี่ต้องรู้
อ่ะกูมองนะมึงอ่ะมึงดูดิเนี่ยกูมองเห็นปะล่ะก็วิ่งออกไปดูขอบวงไง
ไม่คือจะหนี
อ่ะแต่ไม่รู้เลยพี่ไม่ได้ยินเสียงรถเนี่ย
พี่ไม่ได้ยินเลยเหรอ
อาจจะฟังไม่ดี
ไม่อันนี้พี่ได้ยิน
ไม่
สาการนี้ดังกว่าใครเพื่อนด้วยบอกให้
รอออกไปข้างนอกนะครับเร
Where we almost end our Predator League, started from the bottom, and now we're almost there.
เออซ่าเคฟ แซดเจ็ด
Yeah, well,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยก
this is it, I guess, here now for
โยกโยกโยก โยก โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็จบการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขัน Asia Pacific Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับสรุปรวมวันนี้นะครับเราจบอันดับที่ หก ของตารางนะครับมี เจ็ดสิบสาม แต้ม สี่สิบเอ็ด kill หนึ่ง Chicken Winner ครับกับอีก สามสิบสอง Placement Point นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าบทสรุปแล้วพรุ่งนี้เราจะจบอันดับที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราลากันโดยบรรยากาศการไปทานข้าวกับทาง Predator แล้วก็ทีม Attack All Around อีกหนึ่งรอบ แล้วเจอกันข้างล่าง Let's go bro ขอกินแบบฮาๆหนึ่งช็อต โดนตาไปแล้ว ทำไมไม่มอง
ก็เรือโดนตาย มองไม่เห็น
เดี๋ยว
ไม่โกรธแล้ว
พกมะม่วงจากประเทศไทยให้ได้กิน ลอง ลอง เพชรเพชร
ติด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 
นี่ครับผลไม้ผลนภาของอร่อย
พี่ต้นอีกป่ะมีมาสองห่อขอห่อหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะติดใจเหรอ
ติดใจ
ไปเกล เมนูแรกมาแล้วครับไก่คาราเกะ
อะไรอ่ะ
คนละถ้วยคนละถ้วยชิมชิมเหมือนคล้ายแบบไดฟุกุกูดูทรงนะไดฟุกุ
แล้วมันคืออะไร
มันเป็นของคาวเลยเนี่ย
อะไรนะ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราให้เลอีลองก่อนนะครับเลอีลองก่อนเลยคนแรก
ไม่กล้ากินว่ะ
ลองดู
ฝืนดู
เอาละครับคำแรกเลอี
ขู่ปะล่ะ
อย่าอาการออกนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาได้ดีลองทั้งลูกเลย
ใส่ไปเลยทั้งลูกมับ กัดอีกอ่ะ
ปลาหมึกอ่ะ
นี่กินทั้งลูกดูน้องดูดู
ชิมนิดนึงก่อน
ดู เป็นไง
รสชาติ texture texture เอา texture ดิ texture texture ก่อน
เออเหมือนวุ้นวุ้นเด้งเด้ง
ให้กินอีกลูกเอาปะ
เหมือนเยลลี่แข็งแข็ง แบ่งกันกูคนละครึ่งแบ่งแบ่งให้กูครึ่งนึง
ต้นตัดแล้วแบ่งให้พี่ครึ่ง
หิวหิว เกินไปได้ไหม มันก็ตกใจเกินไป
เอาดิ
กลิ่นแอบมีกลิ่น
ไก่อร่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีท็อปปิ้งเว้ย
ฟิวชั่นเหรอ
อิ่มยัง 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 I'm for I G.
Go for it.
Yeah.
Thank you.
ไม่ได้เพื่อน
Magic Esport
ถ่ายไปลงเพจดิ
หมับเข้าให้สวัสดีวัน Final Day ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขันเอเชียแปซิฟิก Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวมี flight test ประมาณบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้น้องๆน่าจะ training แล้วก็ warm อยู่ใน stage แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศใน stage วันสุดท้ายกันว่า วันนี้แต่ละคนมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนสำหรับการแข่งขัน Final Day in Japan Magic Esport ครับอันนี้ก็พักผ่อนก่อนแล้วกันไปกินข้าวก่อนใครไปกินข้าวแฟนไหมเอ้ยไปไหม
กินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
พี่เดินไปไหนอ่ะ
กินข้าวเลย นี่ก็เดี๋ยวไปพักทานข้าวก่อนครับเดี๋ยวเจอกันทีตอนเที่ยงครึ่งนะครับมาเจอกันที่นี่อีกรอบนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเยอะเหรอมีขนมปังด้วยค่ะหน้าเนี่ยจะเป็นขนมปัง
ยากิ ยากิโซบะ
เออขอข้าวปั้นครับรีวิวอาหารญี่ปุ่นซูกิชิ
เนี่ยพะแนงหมูครับ
นี่ข้าวไก่คาราเกะ นี่คุณผู้ชมวันนี้อร่อยมากแซนด์วิชผลไม้อยากให้ที่ไทยมีขายอร่อยมาก
はい。
เอ้ย
ありがとうございます。
เย่
こんにちは。ผู้พี่ตกงานแล้วผมบอกให้
อืม
ว่าผมทำเป็นแล้ว
เอ๊ะ
ขึ้นมาเลย
เอ้ย ไม่ได้ไปกันเลย
เอามาเลยจ้ะ
อ๋อ
ไอ้
ปั่น
ตอนนี้เกมแข่งขันเกมแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ เรียลไทม์นะครับ
เมจิกเหมือนจะไม่มีรถด้วยอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ใช่แล้วฮะ ต้องไถก็คือต้องไถแต่ว่าโอ้โหตรงนี้โดนเขาไถก่อนจากเซตแต่ว่าด้านหลังแล้วว่าอาแล้วเห็นพอดีเพชรเด็ดครับหันไปสวนใส่ทีมสุดท้ายครับที่ต้องไหลเข้ามาโอ้โหแล้วจังหวะทีมสุดท้ายนะมันช่างหอมหวานเหลือเกินแล้วไดแอนครับน็อกได้แพ็กไปก่อนได้แล้วไอแอมพีไป steal kill มาแล้วซาพาลุยครับปิดงานสุดท้ายไปบวกอีกหนึ่งแต้มคิวกับเมจิกสปอร์ตเกมนี้มีเจ็ด kill แล้วน้องโก้
เอาแล้วแต้มไหลมาเรื่อยๆเหมือนกันสำหรับ
เออ
Magic Esport
ให้วิ่งวนขึ้นไปด้านบนในขณะที่เมจิกสปอร์ตโอ้โหแล้วหน้าชนหน้าครับสามต่อสามคือกลายว่าเมื่อสักครู่นี้เมจิกสปอร์ตเนี่ยดันไปนอนถูกไหมต้องไปนอนหลบอะนะแล้วก็อ่าแต่ว่าลีบอกจัดให้ฮะอยากจะมาดักมากๆใช่ไหมได้เป็น kill ของด้านลีอีไปถือว่าทำได้สวยมากๆโอ้โห
และเรียบร้อยไซเบอร์ดีเปิดน็อกเรอีไป
แล้วโดนรวบสองทางฮะจากด้านจีนี่สปอร์ตแบบนี้ลำบากเลยทั้งในยูเทเรชั่นสปอร์ตและเมจิกสปอร์ตแล้ววาจีครับเก็บที่ได้เมจิกสปอร์ตจะเกมไปจบอันดับที่สาม
ใช่ครับตรงนี้ไซเบอร์
ขับรถมา จี เอ็น แอล Sport จะตัดสินใจทีมอ้าวแต่ว่าจะทีมบ้าแต่ว่าด้านหน้ามีดักอยู่ด่านหนึ่งเรียบร้อยเลยด้านซีเดมน็อกแฮมเมอร์มาของเขาได้รอยทักยอนโดนน็อกไปเหมือนกันจากทริก
ใช่และแล้วเป็นระเบิดของเพชรเดชตอนนี้เปิดน็อก อาร์ ดี เค ไปทูแท็บได้เหมือนกันแล้วเรียบร้อยเฮาเฮาปิดงานเลยฮะตรงนี้
แต่ว่าตัดไปก็เท่านั้นตรงนี้เขาได้แชมป์อยู่แล้วนะฮะ
นี่
อุ้ยแล้วมาแล้วไงไปจีสปอร์ตครับวิ่งต่อไปซาบลุยน็อกไซมอนตี้ไปแล้วแมดด็อกเก็บโลกิวจากเกมไอเจเวเตอร์แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเขามีคนเดินมาไถต่อไปได้ จี ดี วี ทู
ตอนนี้เหลือสองทีม Magic Esport กับ เอส จี ดี วี ทู ฮะสี่ต่อสาม
และขยับเข้ามาแล้วไง
ต้องมาแล้วเลยครับสำหรับ Magic
เอส เอ็ม เดินขึ้นมาสูงจัดขึ้นมาสูงจัดเพชรเดชยิงกดไปยิงกดไปแอมพีทวิ่งไหลตกลงเนินมาอ้าวแล้วต้องโดนสวนมาเหมือนกันเพชรเดชห้ามน็อกยังไงเพชรเดชยิงกดย้ำมาหุ่นหลบหลังต้นไม้ไม่ได้ฮะ
ใจเย็นๆนะเพชรเด็ดปั๊มยางก่อนตรงนี้กดมาสเปเออร์ซ่าพาลุยเรียบร้อยเปิดน็อกไปแต่ว่าโดนสวนจากมิสเตอร์แฟงเหมือนกันตรงนี้เรอีมารอกดให้แล้วกดสเปต่อเนื่องไปด้านล่างด้านล่างไงวิ่งหลบไปโอ้
เอ้ย ได้ป่ะโอ้
ยเกือบน็อกดาวน์
ย อุ้ยแต่ว่าเหลือสายใกล้ตูเหลือสายใกล้เลยอีสายใกล้มาขึ้นมายังไงต่อแล้วเพชรเด็ดยิงยิงย้ำขาดยังไงโอ้ยกี่โอ้ยกี่เก็บซ้ำทางด้าน
เฮ้ย
เค เอส เอ อ่าทางด้านเรยออกจากเกมไปแล้ว เค เอส เอ็ม น็อกด้วยแบบนี้เหลือเพชรเด็ดคนเดียวฮะ
เอาละฮะ
เหมือนจะรู้นะฮะตำแหน่งของเพชรเด็ดด้วย เพชรเด็ดขึ้นมาหน้าเนอะอ้าวแล้วโอ้โหโดนยิงติดหัวไปแบบนี้ต้องรีบปั๊มยาให้ไวครับผมก่อนเพชรเด็ดวีเลือดขึ้นมาได้แต่ว่าเลือดเนี่ยแอบน้อยกว่าได้แอมพีอยู่โดนกันหน้าต่อหน้าโอแล้วโดนสเปรย์เก็บงามเลยผม
รู้สึกไงบ้างครับแข่งแข่งจบแล้วสิบห้าเกม
เออก็อาจจะได้ดีกว่านี้ ถ้าคิวมันแบบมันมันอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
พี่ว่าโอเคไหม
ก็
กับอันดับที่ได้มา
ก็โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยเชียร์เมจิกนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Magic Esport ด้วยนะครับ
จริงๆก็คือในอย่างที่รู้กันก็คือมีปัญหาเรื่องผู้เล่นใช่ไหมคิวป่วยก็กลับบ้าน แต่พอเราผลงานเรามา สิบห้า เกมนี้ก็ถือว่าดีแล้วดีกว่าดีกว่าที่คาดไว้เลยแต่ว่าพอมันพอเรามีโอกาสถึง top สามเนี่ยแต่เราไม่ได้มันก็มีผิดหวังเป็นเรื่องปกติขอบคุณแฟนๆที่เชียร์ Magic Esport นะครับก็พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็เชียร์พวกเราต่อไปด้วยครับ
เออรู้สึกไงรายการนี้สิบห้าเกม
ผิดหวังนิดหน่อยครับ
วางวางไว้เท่าไหร่
top สามแต่มันอย่างที่รู้มันมีอุปสรรคฝากเชียร์พวกเรา Magic Esport ด้วยนะครับเจอกันรายการหน้า
ตอนเริ่มก็อาจจะไม่ได้หวังอะไรมากเพราะว่าไม่มี ไอ จี แอล อะไรเงี้ยแต่พอแบบผ่านมาวันแรกปุ๊บมันก็เริ่มคาดหวังนิดนึงพอพอจบมันไม่ได้ก็ผิดหวังนิดนึงแต่ก็เต็มที่แล้วฝากติดตามพวกเราด้วยครับก็จะเก็บข้อผิดพลาดไปแก้ไข
เดี๋ยวต่อไปครับก็จะเป็น after party นะครับที่ทาง Predator จัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ after party กันว่าจะสนุกจะมันแค่ไหน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้รับชมกันเยอะๆครับ After Party กินแป๊บเดียวจบพอครับ ขึ้นห้องนอนต่อเฮ้ยเพื่อนไปเจอกันใหม่ครับสำหรับวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เราเช็คอิน สิบโมงแล้วออกจากนี่เที่ยงครับ เจอกันสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับไอ้นี่ราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
โอ๊ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วันสุดท้ายของการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ตามเวลาที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บกระเป๋าก่อนนะครับ นี่ก็กำลังเตรียมกระโปรงกระเป๋านะครับ มะม่วงผลนภาคือแบบว่าพกมาจากประเทศไทยนะ แล้วก็ให้แบ่งน้องๆทุกคนก็กินกันทุกคนอร่อยทุกคนอิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้า เดี๋ยวดูข้างล่างดีกว่าว่าเรา check out ออกกันกี่โมง Let's go in now ผลนภา อื้อหืออร่อยเฉยแต่ของเลยครับน้อง
ยัง เลี้ยงนิดหน่อย
เฮ้ยเอาของกลับบ้าง
เอาเสื้อผ้า
วันมาวันกลับหนักอยากกลับประเทศไทยยัง เอาความจริง ยังอยากอยู่ต่อเลยอีกสักอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ได้ปะโอเคเพื่อนครับตอนนี้เราก็เราจะเตรียมตัวไปกลับบ้านกันแต่นี้เดี๋ยวเราไปไหนก่อน
ไปกินข้าว
ไปข้าวกินอะไรอ่ะร้านเดิมปะสุด เช็คเอาท์เรียบร้อยรอรถโรงแรมมารับโรงพยาบาลครบยังเลยครับเออซ่าเดี๋ยวจะเก็บพา burn
เดี๋ยวผมกลับไป burn เองก็ได้ครับ
burn แคลอรี่
ครับ
burn ไง burn ไง ตอนนี้ก็ได้เวลา ขึ้นรถกันแล้วครับเพื่อนสู่กรุงเทพมหานคร
You guys not eating?
โอเคบอกพอ
I, I mean, one is enough.
Yes.
Thank you so much. Wow, this is from Thailand.
Yes. Yeah. น่ารักเกินปุยมุ้ย
น่ารักกับปุยมุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
はい。ありがとう。ありがとうございます。え
こんにちは。
あれ
Yeah.
ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับน้อง เอ๊ะถ่ายอยู่นะ เอาลงเนี่ยอันนี้ชอบไหม
ชอบครับ ชอบที่นี่ ชอบญี่ปุ่น
เราเดินทางถึงสนามบินนาริตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะปิดที่นี่เลยยังไงพวกเราก็ชาว Magic Esport นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเชียร์พวกเราตลอดทั้ง สาม วันตลอดการแข่งขันครับจบอันดับที่หกของการแข่งขันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับพวกเราในการออกมาทัวร์ญี่ปุ่นครั้งแรกครับก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ